สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน Collector Review อี พี Special นะครับผมกับ นี่เลยตามชื่อคลิปครับผม ไอศครีมนะครับ Velato Premium Gelato นะฮะซึ่งเจ้าของแบรนด์เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือพี่วินเมธวินนะครับผมนักแสดงจากซีรีส์เพราะเราคู่กันนะครับผม ที่เราเคยรีวิว box set ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะฮะ พี่เขาเนี่ยลองเขาเปิดแบรนด์เขาทำแบรนด์ขายไอติมดูแล้วก็เลยสั่งมาดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงซึ่งเราเพิ่งได้มาวันนี้สดๆเลยนะครับผมตอนกี่โมงนะมะ ตอนกี่โมงเราได้ของมาตอนกี่โมงช่วง
อ๋อช่วงเช้า
สิบสิบเอ็ดโมงปะ
สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงกว่าประมาณนี้แหละ
ใช่เพิ่งได้มาแล้วเราก็แช่ตู้เย็นเลยแล้วเราก็ออกไปทำธุระข้างนอกแล้วเราก็แช่ช่องฟรีซไปนานไม่รู้มันจะแข็งไปขนาดไหนแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาเปิดดูข้างในก่อนดีกว่านะฮะแล้วนี่คือหน้ากล่องนะครับนี่มาเป็นอวกาศเลยสวยดีสีสันแบบ แล้วก็ตรงคำตรงนี้ explore the unknown ตะลุยแดนที่ไม่รู้จัก โอเคมีประมาณนี้เนาะแล้วก็นี่ก็คือเป็นช่องทางการติดต่อเนาะทั้ง ไอ จี อ่า ไลน์ แล้วก็ Gmail นะฮะเราสั่งมาทางทาง ไลน์ ของเขาเนาะก็รอตั้งแต่เก้าเดือนเก้าที่เขาเปิดวันแรกเลยสั่งไปวันแรกๆเลยแล้วก็รอมาจนประมาณเดือนหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสัปดาห์นะฮะสิบหก สิบหกตุลานี่เราเพิ่งได้ของเลยนะครับมาเดี๋ยวเปิดดูข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไง โอ้ เย้ นี่ครับอ่ะ อ่าอันนี้เป็นการ์ดอันนี้น่าจะเป็นการ์ด อ๋อมันเป็นรสชาตินี่หกมีหกรสชาตินะฮะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับผมแต่เดี๋ยวขอโชว์ถ้วยหน่อยแล้วกันนี่ครับเห็นกันเปล่าเห็นเปล่าวะเอ้ยเดี๋ยวกดถ้วยก่อนเดี๋ยวหล่น นี่เห็นเปล่าต้องเกยคางขนาดนี้เหรอเนี่ย นี่ หกถ้วยหกสีเลยหกรสชาตินะครับผมมาเดี๋ยว เราจะเปิดไปทีละรสแล้วก็ชิมไปทีละรสเลยดีกว่าว่าแต่ มีช้อนไหมเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะว่าถ้วยเขามีช้อนให้เปล่า นี่ครับโอเคเดี๋ยวขอเริ่มกล่องแรกก่อนเนาะ Young Love นะฮะ เป็น brown butter with กูเอ่อ great butter cake อ่านถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมไม่รู้จริงๆอ่านี่เป็นมันก็เป็นแผ่นเป็นแผ่นการ์ดอะเนาะดู ก็จะมีรายละเอียดอ่าแต่ละรสชาติด้วยนะฮะเราได้เราหยิบมากล่องแรกเลย Young Love นะครับผมเป็นอย่างนี้นี่ เอ่อ premium butter and import cream cheese ครับ butter อ่า จะเรียกว่าไงดีอะโอเคขอใช้ศัพท์ง่ายๆนะฮะจะได้ทุกคนจะได้เข้าใจเหมือนกันเนาะ เป็นรส butter cake แหละแล้วก็เป็นครีมชีส import นะฮะ premium brown butter โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะครับ ตอนแรกที่เราเห็นน่ะนึกว่าสตรอเบอรี่นะเนี่ย นี่ฮะ เนื้อเนื้อไอติมเป็นงี้ นี่เลยโอ้ยมันแน่นเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่านะฮะ คือไม่ใช่เลยนะ คือเราได้มาแล้วก็แช่ แช่ช่องฟรีซแล้วก็ไปออกไปข้างนอกไปซื้อของไง เราแช่ไว้นานมาก เดี๋ยวเจาะดู โอ้ยังได้อยู่ โอเค นี่เลย เดี๋ยวตักคำใหญ่ๆเลย โอ้ดูนะทุกคน อืม คิดผิดที่ตักคำใหญ่จี๊ดเลย เดี๋ยวนะ อืม มันเหมือน ตอนกินเข้าไปอ่ะ มันก็ เออมันเหมือนเป็นได้กินเป็นเนื้อเค้กเข้าไปด้วยอ่ะ นะฮะ มันเหมือนมีเนื้อเค้ก มีเนื้อเค้กเข้าไปด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ นี่ดูดิ นี่นี่นี่เหมือนเป็น เหมือนเป็นเนื้อ เหมือนเป็นเนื้อเค้กด้วยอ่ะ มาลองดู เคี้ยวๆดูแล้วเหมือนมีเนื้อเค้กด้วยอ่ะ ใช่ปะ
อืม
นะฮะ เอออันนี้ โอเคชอบ แล้วก็แบบรสหวาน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 ใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารสต่อไป เดี๋ยวเราใช้ช้อนเดิมแล้วกัน จะได้ไม่ เอ๊ะ งั้นเอาทิชชู่เช็ดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันปนกับรสอื่นนะฮะ รสยังเลิฟ รส butter cake นะฮะผม โอเค มาเดี๋ยวเราไปรสต่อไปก็คือ โฮจิชะโฮลิก ซึ่งดูจากชื่อก็น่าจะรู้แล้ว น่าจะเป็นชาเขียวนั่นแหละครับ โอ้ Authentic Japanese โฮจิชะ ชาเขียวจากญี่ปุ่น โอกินาวะโคคุโตะไซรัป เป็นน้ำเชื่อมโคคุโตะจากโอกินาวะ แล้วก็แล้วก็มีอัลมอนด์ on top โอเค อัลมอนด์โรยข้างบนนะ เดี๋ยวเปิดดู ทำฝามา โอ้โห คือ คือจะบอกก่อนว่าริวเป็นคนไม่กินชาเขียวเพราะว่า เอ่อ ไม่ชอบรสของมันคือมันขม แต่ว่าน่าพอเป็นไอติมแล้วรสชาติก็เราน่าจะพอกินได้นะฮะ มันน่าจะ soft ลงไปหน่อยเพราะมันเย็นๆเนาะ คงไม่ได้นี่มากนี่ฮะ อ๋อเออเขามีช้อนมาให้ทุกอ่ะเขามีช้อนมาให้ทุกฝาเลย แต่เดี๋ยวเราใช้ฝาเดิมเดี๋ยวมันจะเลอะเยอะไป นี่ทุกคนไม่กล้าไม่กล้านี่เยอะเดี๋ยวของเงยโทรศัพท์เอา นี่ฮะ มันเป็นผง เออ มันเป็นแบบ ไอ้ผงอัลมอนด์น่ะโรยข้างบนเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาตักกินกันดีกว่ามาว่ารสชาติจะเป็นไงเสียเดี๋ยวเสียเวลา เอาค่อยๆ มันเป็นผง มันเป็นผงอัลมอนด์เลยอ่ะ พัดลมเปิดอยู่ด้วยปิวแน่เลยเดี๋ยวนะ นี่ฮะ เป็นสีเข้มๆ สีชาเขียวเข้มๆ อย่างนี้เลย แต่มันจะเข้ม แต่กลัวจะเข้มไปเปล่าเดี๋ยวนะ หืม เหมือนมีเนื้ออะไรด้วยอ่ะ ไม่เห็นว่าเหมือนมีเนื้อเหมือนมีเนื้ออะไร น่าจะเป็นตัวอัลมอนด์แหละ เออเป็นอัลมอนด์ แล้วก็ยังมีแล้วไอ้ผงนี้คือยังไงเดี๋ยวขอเนี่ยชิมผงผงหน่อยนะฮะ คือแยกไม่ออกไงประเด็นอะแต่ที่เคี้ยวนี่คือเป็นเม็ดอัลมอนด์ข้างในเลยนะฮะมีสอดแทรกข้างในด้วย แล้วก็โอเคฮะผิดคาดก็คือไม่ขมโอเครู้สึกโชคดีนะครับแต่มาลองชิมดูตักลึกๆนะเพราะว่ามันมีเนื้อมันมีตัวแบบเนื้ออัลมอนด์แบบเล็กๆไอ้นี่อยู่อะ นี่ยังเคี้ยวไม่หมดเลย
หอม
มีใช่ไหมเออหอมหอมชาเขียวแล้วก็มีเนื้ออัลมอนด์ด้วยเจอยังเออ
อืม
อ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวมารสต่อไปกันดีกว่าชอบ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 
อร่อย เริ่มละลายแล้ว
เออใช่นี่คือเรารีวิวแข่งกับเวลานะเพราะว่าเดี๋ยวมันละลายเดี๋ยวเราต้องไปแช่อีกนะครับรสที่สาม Stay Golden ฮะก็จะเป็น Homemade Butterscotch and Madagascar Vanilla อ่ะโอเครสวานิลานะครับผม with origin speculoos เอ่อเดี๋ยวมาเปิดดูข้างในดีกว่า เป็นวานิลาแล้วก็น่าจะเป็นซอสคาราเมลนะฮะแล้วก็มี crumble โรยข้างบนด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะปาดให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะปาดกินให้หมดทุกสามสามองค์ประกอบนี้เลยมา ทีละนิดทีละนิดนะฮะ โอเคตักขึ้นมาเลย นี่นะฮะเป็นเนื้อเออเนี่ยเริ่มละลายแล้วเราทิ้งไว้ <laughs> เราเอาออกมาเนี่ย โอเคอ่ะเดี๋ยวกินเลย
เอาช้อนมาเช็ดก่อน
อืม วานิลาคือไม่รู้นะสำหรับเราวานิลาคือแบบโอเคมันหอมมันหอมแล้วก็ดูเข้มข้นด้วยเนาะ crumble crumble ก็ไม่ได้แข็งนะฮะก็จะนิ่มๆหน่อยๆเป็นไง
อืมอร่อย
เออชอบเออรสนี้อร่อยรสนี้หอมหอมแล้วก็หวานด้วยอร่อยใช้ได้สุดยอดสุดยอด
อันนี้อร่อย คาราเมลชอบชอบชอบ หอมคาราเมลมาก
ใช่คาราเมลเออกลิ่นคาราเมลหอมนะครับผมอ่ะก็จะเปิดแป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวมันละลายเดี๋ยวต้องไปเอาไปแช่กลับอีกรสที่สี่ Dark Night Dream อันนี้น่าจะเป็นรสช็อกโกแลตแหละนะครับผม พรีเมียมเบลเบลช็อกโกแลตเบลเยียม toast hazelnut brownie บราวนี่อ๋อ น่าจะเหมือนกับรส Young Love แหละที่มีเนื้อเค้กแล้วนี้น่าจะมีเนื้อบราวนี่ด้วยแหละ โอ้ ดำเลยมาเข้มเข้มเลยมาครับช้อนมา โอเค เหมือนช็อกโกแลตน่าจะอยู่รอดมากกว่านะเนี่ยนี่ขนาดอันที่สี่นะ คงไม่น่าจะขมเพราะว่าช็อกโกแลตเข้มข้นด้วยไงเบลเยียมเลยอ่ะ <coughs> ช็อกโกแลตเข้มมากครับ เข้มมาก คือเต็มเต็มเลยช็อกโกแลต เป็นไง ตอนนี้ช็อกโกแลตติดปากแล้ว มันล้างทุกอย่าง <laughs> สามรสเมื่อกี้กินไปหมดเลย <laughs> ช็อกโกแลตนี่
เดี๋ยว
เข้มสุดแล้วเนาะ
เจออะไรข้างล่าง
เออใช่มันมีบราวนี่ มันเหมือนน่าจะมีเนื้อบราวนี่เหมือนไอตัวยังเลิฟด้วย ใช่ปะเออขอตักลึกๆก่อน นั่นไงมีเนื้อบราวนี่จริงด้วย เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แม่ตักให้ดูเดี๋ยวนะ เนี่ยมันมีเนื้อเนื้อบราวนี่ข้างในมีเนื้อบราวนี่ โอ้โห แล้วช็อกโกแลต
อืม
อันนี้ตักลึกนะ เดี๋ยวกินอีกรอบนึงดูดิ
อืม ช็อกโกแลตเอ้ยมีถั่วด้วยนะ ถั่วอัลมอนด์ป่ะ มีถั่วอัลมอนด์ด้วย
Hazelnut
เฮลเซนัทเฮลเซนัท
ถั่ว hazelnut น่าจะเป็นถั่ว hazelnut ถ้าตอนนี้ก็อันนี้อยู่ อืม โอเค ช็อกโกแลตก็คือเข้ม อ่ะ แม่เช็ดช้อนด้วย โอเคฮะ เราเหลืออีกสองรส ก็ Dark Night Dream ไปละ มาต่อไปครับ Blueberry Breeze เฮ้ย พูดซะเป็นชื่อน้ำยาซักผ้าเลย อ่ะ ดูจากชื่อน่าจะรู้เป็นรสบลูเบอร์รี่นะครับผมจาก ฝรั่งเศส คอมเอ่อ combine with cream แล้วก็ชีส แล้วก็ครีมชีสแล้วก็ crumble โอเค เป็นบลูเบอร์รี่ครีมชีสแล้วก็มี crumble โรยข้างบนนะครับ มาเดี๋ยวเปิดดูเลย โอ้โห สีสันเป็นยูนิคอร์นเลยฮะ นี่ดูครับเพื่อนๆ นี่เอา crumble โรยโรยข้างบน เฮ้ยเดี๋ยวนะ เนื้อ crumble น่าจะเป็นแบบเดียวกับ Stay Golden นะ ใช่ป่ะไม่รู้เดี๋ยวขอลองชิมก่อน เคี้ยวมาเคี้ยวมา ค่อยๆ เราจะค่อยๆสอยขึ้นมาตักคำใหญ่ๆแล้วกันเผื่อได้เนื้อข้างล่างด้วย น่าจะลึกพอแล้วนะ อืม อันนี้ crumble กรอบ อืม มาลองชิมดู อันนี้ห้าละ มันบลูเบอร์รี่จริงๆตอนแรกที่เราเราเคยกินบลูเบอร์รี่สดแล้วมันก็ออกจะเปรี้ยวอ่ะ แต่นี้ก็ไม่ได้มันไม่ได้เปรี้ยวไอ้นี่มากเนาะคือใช้ได้เลยแล้วก็ หวานแล้วก็หอมๆด้วยนะฮะ
หอมหวาน
เออใช่ อ่า โอเค เราจะรีวิวด้วยความรวดเร็วนะครับผม ต่อไปรสสุดท้าย อันเนี้ยริวมูเล็งตั้งแต่แรกแล้ว เพราะเป็นคนชอบไอติมรสเปรี้ยวๆ อย่างมะนาวหรืออะไรพวกเนี้ย แต่รู้สึกว่านี้เป็นซอลยูสุ น่าจะเป็นส้มยูสุนะครับผม เป็นส้มยูสุจากญี่ปุ่น นะฮะอ่า แล้วก็มีผิวของยูสุโรยข้างบนด้วย อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่านะครับผมนี่โซยูสุ อ่านี่ครับเพื่อนๆนี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ เช็ดทิชชู่ทิชชู่ก่อนอุบิเหตุนิดหน่อยฮะโอเคเราปาดกลับขึ้นไป
มันละลายใช่ไหม
เออใช่มันละลายนี่ไงดีนะรสสุดท้ายรสสุดท้ายแจ็คพอตเลอะเตียงทิชชู่เปียกเดี๋ยวขอหยุดแป๊บนึงนะขอหยุดแป๊บนึงอุบิเหตุนิดหน่อยนะเช็ดก่อนเช็ดก่อนเมื่อกี้อุบิเหตุนิดหน่อยฮะใช่เพราะว่าเราออกมาแล้วรีวิวอย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลาเนาะมันก็เลยละลายเดี๋ยวก็ถ้วยสุดท้ายด้วยประเด็นเออ
ถ้วยสุดท้าย
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมเลยนะครับ
อันนี้อ่ะ ดูไหมดูข้างหน้ายังเห็นข้างหน้ายัง
เมื่อกี้เห็นแล้วแล้วก็ไหลไปพร้อมๆกันด้วย
อ๋อ จัดเปลือกเออเนื้อส้มใช่ไหมน่ารักดี
มันเป็นเปลือกด้วยอ่ะ มันเปลือกส้ม
ก็เขามีเนื้อส้มพร้อมเปลือกอ่ะมันจะหอม
อ่ะเดี๋ยวขอเปลือกเออเดี๋ยว ก็ขอกินแค่ตัวรสก่อนแล้วกันนะฮะเพราะเปลือก <laughs> มันแข็งอยู่ เดี๋ยวขออีกคำชอบมากเลยกินแล้วสดชื่นมากเลยเมื่อกี้ <laughs> อืม กินดู มันเนี่ยรู้สึกเหมือนจะมีเนื้อมีเนื้อมีเนื้อด้วย มีเนื้อเล็กๆนิดนิดนึง
อืม อร่อย
คือชอบมากคือปกติริวเป็นคนชอบกินไอติมรสเปรี้ยวๆประมาณนี้แหละมะนาวหรืออะไรพวกนี้แต่ส้มไม่เคยกินนะ
ไม่ได้
ปกติสั่งไอติมเปรี้ยวๆคือจะนึกถึงมะนาวอย่างเดียวไม่เคยกินไอติมส้มแบบเนี้ยใช้ได้ชอบชอบรสนี้มาก
อืม
ชอบชอบชอบรสนี้มากเดี๋ยวปิดฝาก่อนนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวไปแช่ก่อนเนาะเมื่อกี้ <laughs> ละลายแล้วมันเลอะเตียงเดี๋ยวแป๊บนึงนะเช็ดอีกแป๊บนึงกลับมาแล้วหลังจากไปแช่ไอติมนะพอดีว่ารีบกินเสร็จแล้วก็รีบไปแช่เลยนะครับผม ก็เลยเหลือแต่โบชัวนี้ไว้แล้วกันเนาะโอเคครับเมื่อกี้ที่กินไปทั้งหมดหกรสนะฮะริวชอบรสซอลยูสุมากที่สุดนะครับผมแล้วก็เป็นอะไรนะอีกอันนึงอ่ะไอ้วานิลาสเตโกเด้นถูกปะ ที่เราสองที่ริวกับริวกับแม่ชอบสองรสนี้มากนะฮะ มัน จะเรียกว่าไงมันอร่อยแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ส่วนตัวเราก็ชอบรสไอไอติมรสเปรี้ยวๆอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะ คือทุกคือตั้งแต่ชิมมาหกรสนะครับผมคือทุกรสมันอร่อยหมดแต่ชอบที่สุดอะคือรสคือสองรสคือสองรสเนี้ยมัน เอ่อไอเราเป็นคนชอบกินไอติมเปรี้ยวๆอยู่แล้วไงนี่แบบกินแล้วกินปุ๊บเข้าไปนี่แบบคือมันโคตรจะ fresh เลย <laughs> นะครับผมคือมันรีทุกอย่างที่เรากินมาทั้งหมดอะนะฮะ อร่อยแล้วสมราคามากเพราะว่าตั้งแต่ที่อ่านมาเนี่ยมัน import จากต่างประเทศหมดเลยอะวัตถุดิบอะ <laughs> สุดยอดมากสมราคาด้วยนะฮะแล้วตอนที่เราตอนที่เขามาส่งก็เป็นรถบรรทุกไอ้ บรรทุกเย็นน่ะมาส่งถึงที่เลยนะครับผมก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเนี่ยจะสั่งมาอีกนะครับผม จะบอกเลยว่า เอ่อ โอเคติมไม่ใช่ละ ถ้ามีหน้าร้านน่ะ เราก็ไปนะ แล้วก็เจาะจงรสด้วยเพราะเราชอบมากนะฮะ ยูสุเนี่ย นะครับผม ก็ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวไอศครีมเวลาโต้นะครับผมของพี่วินเมธวินเนี่ย ทุกรส แบบโอ้โห ของทุกอย่าง import หมด แล้วรสชาติหอมหวานอร่อยมาก โดยเฉพาะยูสุเราชอบที่สุดนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย